ตัวน้ำตก
สู้สำเนียงเนี่ย
หลีผี นี่มาดูน้ำสิเป็นไง เนี่ยไททันไททันน่าจะถ่ายให้แม่ได้นะ อืม เรามาถึงน้ำตกแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่น้ำตกผีด้วยนะคะเราก็ซื้อตั๋วด้านหน้านี้แล้วก็ กำลังจะเดินไปเข้าไปดูข้างในสามร้อยเมตรนะคะ สามร้อยเมตรเข้าไปน้ำตก หลีผี เดี๋ยวดูนะคะว่า น้ำตกหลีผีจะเป็นยังไงบ้าง ห้ามทิ้งขยะนะ สามร้อยเมตร ที่นี่อาจจะเป็นเหมือนอุทยานแห่งชาติบ้านเขาอะ เราก็เดินชม ที่ทางเดินก็โอเคอยู่นะ ไม่ถือว่าบุกมากไม่อยู่ในป่ามาก ก็พอเดินได้ เย็นสบาย มีนักเรียนมาเดินด้วย มีนักเรียนมาเดินด้วย สบายดี นี่นะคะก็ได้ยินเสียงน้ำตกเป็นทาง แต่ที่นี่เขาจะเลี้ยงวัวเยอะมากเลยเนาะ จะไปตรงไหนก็มีแต่ขี้วัว ทางเดินโอเคอยู่นะ ไม่บุกมาก ถ้าบ้านเราก็อารมณ์ประมาณที่เราซื้อป่ะน่าจะคล้ายๆกันไหม น่าจะเป็นน้ำตก ที่เด็ดของเขาอะเดี๋ยวไปดูนะคะว่า สวยขนาดไหน นี่เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปหลีผีกันนะคะ ไปทางไหนอะ
อืมนี่คือฉี่เฉย
อ้าวเหรอ น้องมาเข้าห้องน้ำธรรมชาติ เราก็คิดว่ามาทำอะไรกัน ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เนี่ยขี้วัวเยอะมากเลย คือน้องวัวเขาจะเยอะเนาะ เพราะเขาเลี้ยงแบบปล่อยมากเลยเนาะ เลี้ยงแบบปล่อยมาก ที่นี่ฝรั่งจะเยอะเนาะ เขาต้องชอบน้ำตกมั้ง มันเป็นเหมือนอุทยาน โอ้เขาบอกว่าไป เดอะบีชเลยอะชายหาดเลยอะมีชายหาดด้วยเหรอ ซ้ายมือ เอ้าทำไมคนนี้เขาเดินไปตรงนี้ อ้าวสรุปไปทางไหนเนาะ ตั้มตั้ม ทำไมเขาเดินทางนี้กันนะ อ๋อทางไป go to the beach นี่ทางไปชายหาด ทางไปหาด แล้วอันนั้นทางไปไหนอะ น้ำตกเหรอ มันมีหาดด้วยเหรอ นี่ ทางไปหาด แต่ดินก็จะเป็นเหมือนดินทรายอะนะ น่าจะเป็นทางเข้าไหม บรรยากาศก็โอเค โอ้นี่ถ้าเผาแบบนี้นี่ แนวโน้มว่าจะมีหนอนเนี่ยแตกหน่อเยอะมากเลย อาจจะมีเห็ด ต้นไผ่ก็เยอะนะ อ้าวไพต้านวิ่ง ไพต้านไปเข้าห้องน้ำมาแล้วเหรอ เขามีห้องน้ำธรรมชาติด้วยนะ แต่ได้ยินเสียงน้ำตกไปทางนั้นนะ แต่เขาบอกทางนี้เป็นทางไปหาด มีหมากกระทันเหรอ เดินเป็นนางงามชมทุ่ง ทางไปชายหาดนะเนี่ย ตรงนู้นนะเสียงน้ำตกอยู่ตรงนู้นนะ อุ้ยมีควายตัวบักใหญ่เลย เฮ้ย จริงดิ เนี่ย เฮ้ยตัวใหญ่จริงนะ คือเหมือนมีบ้านคนอยู่ ไปดูควายแบบไหน เฮ้ยตัวใหญ่จริงอ่ะเนี่ย ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ควายก็ได้ชมบรรยากาศน้ำตกไปพร้อมกันนะคะ ก็เหมือนเสียงน้ำตกอยู่ทางโน้นนะ ทำไมเราต้องไปชายหาด สามร้อยเมตร เดี๋ยวไปดูว่ามันเท่าไหร่ระยะ เท่าไหร่เนาะ อ่า สามร้อยแปดสิบห้าเมตร อืม โอ้บรรยากาศ นี่คืออุทยานแห่งชาติบ้านเขานะคะ ตะกี้มีควายด้วย อีกสามร้อย สามร้อยเมตร ถึงชายหาด ตามป้าย นี่ ได้ยินเสียงควายอีกอะ เฮ้ย คือ อุทยานมีควายเยอะมาก นะ อยู่ในดงนะ อีกตัวนึง นะ โห อุทยานบ้านเขามีควายอีกแล้ว ควาย ควายมาอีกแล้ว เฮ้ย ควาย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านเราเป็นอุทยานก็จะเจอช้างเนาะ ที่นี่มีควายด้วย เพราะว่าได้ยินเสียงกระดิ่งควายตลอดเลย ตอนนี้ที่เราอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ กำลังจะไปน้ำตกหลีผี โอ้ ตรงนู้นก็มีควายเยอะ โอ้โห เหมือนเรามาเดินชมควายเลยนะ ชายหาดอีกสามร้อยเมตร มีป้ายอยู่ ไปต่อ ไปต่อ สามร้อยเมตร ตอนนี้เหลือ เหลืออยู่ประมาณ สองร้อย อ่ะ ทางไปชายหาดอีกสองร้อยสามสิบห้าเมตร โอ้โห ทำไมคือเราเดินช้านะเนี่ย เราก็ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลย เหมือนอันนี้เขาเผา มันเป็นไฟเผาธรรมชาติหรือว่าคนจุด แต่พอใช่อย่างนี้ก็จะแนวโน้มว่าจะมีหน่อไม้ นี่ สักพัก อีก สองร้อย เมตรนะคะ แล้วเราก็ต้องเดินกลับไปที่น้ำตกอีก โอ้ ตรงนี้มีเผาอะไร อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ไททัน คืออะไร อ๋อ เตาเผาถ่าน เฮ้ย อุทยานบ้านเขาเผาถ่านได้ด้วยอ่ะ อย่างเท่ครับผม อ่า ทีนี้ทางไปชายหาด เหลืออีก ร้อยสามสิบห้า one hundred thirty-five เมตร Go to the beach. Go to the beach. one hundred เมตร Let's go. เสียงอะไรวะ เฮ้ย อาจารย์เสียงอะไร โอ้เสียงควาย หน่อไม้ หน่อไม้ อีกหนึ่งร้อยเมตร เราจะถึงชายหาดแล้ว อีกหนึ่งร้อยเมตร ชายหาดจะเป็นยังไงเนาะ